สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu Adventure นะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผม ปี ศูนย์สี่ นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นนะครับ แอร์เย็นครับผมคันนี้ เป็นเบาะหนัง จากโรงงานนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อย นะครับ สีสันเงางามนะครับ บันไดข้างยางอะไหล่ มีครบนะครับผม ภายในเป็นลายไม้สวยสะอาดครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟคู่หน้าไฟสปอตไลท์ ด้านล่างมีครบ สวยเดิมๆจากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้าแบบพับได้นะครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือยางอะไหล่นะครับ ยางใหม่นะครับผมปี ยี่สิบสอง นะครับ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ได้ที่ ถนนพุทธบูชาทุ่งครุกรุงเทพนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ สภาพสวยๆรถพร้อมใช้งาน นะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่ถนนพุทธบูชาทุ่งครุกรุงเทพนะครับ คันนี้ภาษีหกแปดนะครับ เล่มพร้อมโอนรถมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับ คันนี้รถบ้านแท้นะครับผม ไมล์สองแสนห้านะครับ ท่านใดหาใช้อยู่ แนะนำคันนี้เลยครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับผม ใช้ยาวๆครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ